เป็นเดือนแล้วนะคะ เรียกว่าตั้งใจที่จะมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันที่จะประกาศธรรมของหลวงพ่อเทียนอย่างเต็มที่เลยค่ะ แต่ก็อาจจะจำกัดอยู่ที่ เท่าที่สื่อที่เราพอจะทำได้นะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เพื่อนของเราหลายคนตั้งใจที่จะฟังธรรมจากอาจารย์กำพลนะคะ เมื่อวันก่อนทางทีวีไทยได้สัมภาษณ์อาจารย์กำพลไป วันแรกที่เปิดงานนะคะ ได้ใช้คำพูดว่าอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเทียนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์กำพลเนี่ยรู้จักหลวงพ่อเทียนมากน้อยแค่ไหน มีใครอยากทราบบ้างไหมคะ เดี๋ยวจะให้อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะ อาจารย์เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเทียนจริงๆเหรอคะ
กราบนมัสการพระครูบาอาจารย์ และพระคุณเจ้าที่เคารพ แล้วก็ สวัสดีญาติธรรม ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมะทุกท่าน วันนี้เริ่มต้นก็ มาเรียกอะไรนะ มาไขข้อข้องใจ เหมือนรายการที่เขาสัมภาษณ์เมื่อวานนะเขาเรียกว่าไง รายการที่เขาสัมภาษณ์ทางทีวี ตอบโจทย์ วันนี้ก็ตอบโจทย์ อันที่จริงแล้ว ผมไม่เคยเห็นหลวงพ่อเทียนมาก่อน
ชัดนะคะ
แล้วก็ไม่รู้จักมาก่อนด้วย แล้วก็ไม่เคยสนใจธรรมะด้วย แต่ก็โดยบังเอิญที่ คุณพ่อเนี่ย สนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมเรื่องการเจริญสติ ก็ไป พบหลวงพ่อเทียนที่วัดสนามใน เริ่มต้นจากวัดสนามใน ถ้าก็ไปปฏิบัติกับหลวงพ่อเทียน ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ไปทุกอาทิตย์เลย แล้วก็นำเอาธรรมะมาให้ผมได้ศึกษา หนังสือ เทปคาสเซ็ต ก็ทำให้รู้จักหลวงพ่อเทียน จากการได้ฟังสื่อแล้วก็ได้อ่านหนังสือนี่แหละ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องกล่าวว่าอาจารย์กำพลเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนถึงจะถูกต้องใช่ไหมคะ
ก็ลูกศิษย์ของพระคุณเจ้าทั้งคู่ที่นี่แหละ
<laughs> ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภท่านเป็นปรมาจารย์ในด้านการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะได้เรียนรู้วิธีการเจริญสติแบบนี้จากครูบาอาจารย์ท่านใด ก็ไม่ต่างกันนะคะ ก็ราวกับว่าเราเนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเทียนเหมือนกันนะคะอาจารย์ ค่ะ อาจารย์เองเนี่ยอาจจะไม่เคยได้พบกับหลวงพ่อเทียนตัวจริงมาก่อน แต่ขอคุยนิดนึงได้ไหมคะอาจารย์นะคะ คือว่าตัวเองอาจจะเป็นคนที่โชคดีมากคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสกราบหลวงพ่อเทียนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วมากกว่านั้นเนี่ยได้ฟังธรรมที่ท่านสอนด้วย ก็เลยอยากจะเล่าสู่กันฟังสักนิดนึงว่าหลวงพ่อเทียนเนี่ยเป็นหลวงตาธรรมดาธรรมดาจริงๆค่ะ แต่ในความธรรมดาของท่านนั้นน่ะมีความไม่ธรรมดาอยู่มากมายนะคะ ความธรรมดาก็คือท่าน เป็นเหมือนหลวงตาที่ไม่ค่อยรู้หนังสือหนังหานะคะ แล้วก็ ภาษาที่ท่านใช้ถ่ายทอดเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่า สำหรับตัวเองซึ่งมีพื้นฐานภาษาอีสานอยู่บ้าง ก็ยังฟังเข้าใจยากอะค่ะ เพราะว่าสำเนียงท่านจะเป็นสำเนียงทางเลย แต่ตัวเองเนี่ยอยู่ทางอุดรหนองคาย ก็จะฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ต้องตั้งใจฟังมากๆ แต่สิ่งที่เราเห็นจากหลวงพ่อเทียนในหลายครั้งหรือทุกครั้งที่ได้ฟังธรรมจากท่านก็คือ ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ขยันสอน ตั้งใจสอน แล้วก็เอาใจใส่ในการสอนลูกศิษย์ลูกหาอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพระคุณเจ้านะคะ หรือว่าจะเป็นฆราวาสอย่างเราๆก็ตามทีนะคะ ท่านตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจจริงๆ หายากมากเลยค่ะ ที่ครูบาอาจารย์จะตั้งอกตั้งใจสอนอย่างนั้นนะคะ ราวกับว่าท่านคิดว่าท่านมีเวลาเหลืออยู่ไม่มากนัก ท่านอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เต็มที่เท่าที่ท่านจะสามารถทำได้กระนั้นเลยล่ะค่ะนะคะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังสักนิดนึงค่ะ ปกติแล้วนะคะอาจารย์กำพลค่ะ เวลาคนเราเนี่ยจะ ทำบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองเนี่ยนะคะ เราก็มักจะเริ่มจาก ให้ทาน รักษาศีลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เจริญสมาธิภาวนา ส่วนอาจารย์กำพลเองเนี่ยเป็นคนพิการ จะให้ไปทำบุญให้ทานตามวัดหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ใช่ว่าจะทำได้ง่าย ถ้าไม่มีใครยกพามาแบบวันนี้นะคะ ถ้าอาจารย์มาเองก็เป็นไปไม่ได้นะคะ โชคดีที่มีน้องๆทางทีมงานของชมรมเพื่อนคุณธรรมเราช่วยยกพาอาจารย์มา อาจารย์ก็จึงได้มีโอกาสมา อาจารย์จะไปทำบุญให้ทานรักษาศีลอย่างคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่สะดวกเลยนะคะ ยิ่งถ้าไม่มีรถส่วนตัวด้วยนี่เรียกว่าจบข่าวเลยค่ะ ไปยากมากนะคะ เพราะว่าอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นคนพิการไฮโซค่ะ ถ้ารถแท็กซี่ธรรมดาอาจารย์ขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีประตูน้อยไปค่ะ มีแค่4ประตู อาจารย์จะต้องขึ้นรถมีระดับค่ะ ต้องมีรถ5ประตูถึงจะขึ้นได้ เพราะว่าจะต้องใส่รถเข็น ซึ่งก็คันน้ำหนักไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ไปไหนก็เรียกว่าไม่สะดวกเลยอะค่ะ ถ้าเทียบกับคนทั่วไปนะ อาจารย์จะ ทำบุญให้ทานก็ยาก จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก จะเจริญสติแบบคนทั่วไป ซึ่งถ้าเผื่อว่าเจริญสติแนวอื่น เราก็คงทราบกันดีนะคะ จะต้องนั่งเข้าที่ในท่าสมาธิอะไรเงี้ย อาจารย์ทำไม่ได้อะค่ะ แล้วอาจารย์ปฏิบัติธรรมได้ยังไงล่ะคะ
เป็นเรื่องศรัทธานะ ที่คุณสินีนาฎบอกว่า ถ้าเราจะไปทำบุญให้ทาน เรามักจะไปด้วยตัวเราเอง จริงๆขอถามจริงๆนะว่า เราไปด้วยตัวเองหรือมีใครชวนเราไป มีหลายประเภทนะ ถูกชักชวนแบบเสียไม่ได้ก็มี ใจที่จะน้อมไปทำบุญเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ต้องมี คนช่วยปลุกศรัทธา ไม่ได้ปลูกนะปลุก ผมก็เช่นเดียวกันนะ ประเภทต้องปลุกศรัทธา เพราะไม่ได้เห็นประโยชน์ในทางพุทธศาสนาเลย ก็มีคุณพ่อคุณแม่แหละช่วยปลุกศรัทธา คุณพ่อช่วยปลุก คุณแม่ช่วยรดน้ำ ศรัทธาเลยเติบโตมา แล้วหันมาสนใจธรรมะ แบบว่า ไม่มีทางไปนอกจากเรื่องของธรรมะอย่างเดียว แล้วสนใจธรรมะนี่ไม่ใช่ในแง่ของการปฏิบัติเลยนะ มันยากการปฏิบัติเนี่ยนึกถึงภาพแล้ว โอ้ ผู้ปฏิบัติ จะต้องนั่งนิ่งๆ เดินช้าๆ พูดค่อยๆ หน้าเครียดๆ โอ้นั่นมันคือนักปฏิบัติจริงๆ ไอ้เราก็ ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบแบบนั้นอ่ะ มันเป็นนักเก็บกดอ่ะ ก็ไม่เอา ก็เลยภาพนักปฏิบัตินี่ไม่สนใจ แต่สนใจหลักธรรม โอ้อ่านหนังสือธรรมะ ฟังธรรมะแล้วมันได้รสชาติ หลักธรรม แต่ทุกข์มันไม่คลายนะ ทุกข์มันไม่ลดลงอ่ะ มันหลอกให้จิตเรา ธรรมะหลอกให้จิตเราเนี่ยผ่อนคลายชั่วขณะ เสร็จแล้วก็ต้องเป็นทุกข์อีกอ่ะ ก็ต้องหันเหมาปฏิบัติ โดยเสียไม่ได้ คือมันเป็นยาขมนะ แต่ต้องกินนะยาขม กินแล้วมันทำให้หายโรคได้ก็ เนี่ยก็ตามคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่นี่แหละ บอกลองทำสมาธิสิ โดยธรรมดาแล้วอิริยาบถของผมเนี่ย มันนั่งได้ไม่นานหรอก แล้วก็ยืนเดินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ส่วนมากก็ใช้ชีวิตกับการนอน นอนอยู่บนเตียง ทำสมาธิ ตามที่เขาบอก นอนนิ่งๆ แล้วก็หลับตา มีคำบริกรรมกล่อมจิต ตอนแรกก็กดทับจิต ใช้สมาธิเนี่ยกดทับจิตด้วยคำบริกรรม ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ก็ดีนะ แต่ดีอยู่ในขั้นหนึ่ง ก็ทำให้จิตได้สงบได้ชั่วคราว พอจิตสงบแล้ว อิริยาบถนอนนะมันเป็นท่าสบาย พอจิตสงบ มันก็สงัดไปกับความหลับเลยนะ หลับไหล ไร้สติไปเลย ตื่นขึ้นมามันก็ยังฟุ้งซ่านเหมือนเดิม เราอาภัพแท้ นั่งสมาธิก็ได้ไม่นาน นั่งอย่างเงี้ยนั่งไม่ได้ ถ้าหลับตาเนี่ยมันจะโค่น มันต้องมีความรู้ตัว ไม่งั้นจะพยุงตัวอยู่บนรถเข็นไม่ได้ พอนอนแล้วเนี่ยมันก็อิริยาบถทุกอย่างก็สบาย ทำสมาธิ ฝึก มีคำบริกรรม ก็ได้แต่สงบแล้วก็หลับ จิตมันไม่ตื่น มันไม่ตื่น มันซึม มันทื่อ แต่พอออกจากความสงบแล้วเครียดเหมือนเดิม เพราะคิด ถูกความคิดครอบงำ จิตมันไม่ตื่น ก็เลยคิดว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย มองในแง่เดียวว่าคือต้องทำอย่างนี้เท่านั้น ทำให้เรา ปฏิบัติไม่ได้หรอก แล้วก็ท้อแท้หมดกำลังใจเหมือนกัน จนกระทั่ง ให้คุณพ่อ ไปวัดสนามใน ได้หนังสือมาเล่มหนึ่งของหลวงพ่อเทียน เล่มที่ได้จากกลุ่มศึกษาปฏิบัติธรรมนี่แหละ สว่างกลางใจเคยอ่านไหม โอ้โห เล่มแรกสว่างกลางใจ ก็มาอ่าน สะดุดคำพูดของหลวงพ่อเทียนคำหนึ่งว่า คนเราเนี่ย เป็นทุกข์เพราะไม่เห็นความคิด คนเราเป็นทุกข์เพราะไม่เห็นความคิด คำเนี้ยเราว่า มันทำให้เรารู้สึกสะดุดใจว่าไม่มีครูบาอาจารย์องค์ไหนบอกว่า คนเราเป็นทุกข์เพราะไม่เห็นความคิด มีแต่บอกว่าเป็นทุกข์เพราะจิตใจ คนเราเป็นทุกข์เพราะจิต จิตนี่มันเป็นภาพรวมนะ มันว่างๆจิตเป็นยังไงก็ไม่รู้ ฟังได้แต่ว่าไม่รู้จิตเป็นอย่างไร หาจิตไม่เจอ แต่ถ้าบอกว่าเป็นความคิดเนี่ย ไม่เห็นความคิดเนี่ยเป็นทุกข์เนี่ย มันฟังได้ เพราะว่า มันเกิดขึ้นกับตัวเรา และจิตแล้วความคิดเนี่ยมันชัดเจนกว่าจิตใช่ไหม อ๋อ ตรงนี้เองนะ หลวงพ่อเทียนบอกว่าคนเราเป็นทุกข์เพราะไม่เห็นความคิด พอมันคิดขึ้นมา มันก็เข้าอยู่ในความคิดเลย มันก็คิดปรุงแต่ง เป็นเรื่องเป็นราว โอ้ มันเรื่องของเราแท้ๆ เรื่องที่ท่านพูดเรื่องของเรา ก็ประทับใจตรงนี้ ท่านก็สอนว่า ให้ออกจากความคิด ไม่ให้เข้าอยู่ในความคิด ด้วยการทำความรู้สึกตัว ไม่ใช่ว่าเอาจิตหนีไปไหนให้ทำความรู้สึกตัว เพื่อให้เจริญสติ นี่พอถึงพูดเรื่องเจริญสติ ที่หลวงพ่อเทียนแนะนำ ไอ้การที่เราไม่ได้เป็นลูกศิษย์โดยตรงของท่านนะ เป็นลูกศิษย์หางแถว ถ้าบอกต้องนั่งยกมือสร้างจังหวะ โอ้ นั่งก็ได้ไม่นาน มือก็ยกไม่ค่อยได้ มันจะสร้างเป็นจังหวะกับเขาไม่ได้หรอก คงทำไม่ได้อะ ให้นั่งยกมือสร้างจังหวะ ให้เดินจงกรม เดินไม่ได้ ก็ทำไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบคือเขาบอกว่า ดูจิต คำนี้ดูมันจะง่ายนะดูจิตเนี่ยเราไม่ต้องมีการเคลื่อนไหวไม่ต้องมาฝึก เริ่มต้นจากการสร้างจังหวะเลยลัด ไปสู่การดูจิตเลย นะเนี่ยต้องการวิธีลัดข้ามขั้นตอนนะมันอันตราย ก็ลองดูจิต ก็หาจิตไม่เจอ เพราะเราไม่มีหลักในการดูยิ่งท่านบอกว่าการดูจิต เป็นต้นทางของพระนิพพาน มันยิ่งลัดคิดเอาใหญ่เลยนะ ยันสว่างแล้วดูไม่เห็นจิตสักทีก็นอนไม่หลับนะก็เครียดก็คิด ฟุ้งซ่านมากยิ่งขึ้น ก็ถอดใจแล้วเราคงปฏิบัติแนวหลวงพ่อเทียนไม่ได้เราคงไม่มีบุญแล้ว ได้แต่คิดเอานะ ออกจากความคิดไม่ได้แล้วก็ไม่เห็นความคิด ก็เลยคิดว่าคงปฏิบัติไม่ได้ แต่ก็โชคดี ที่ คุณฝนยังส่งให้ รู้จักกับ ญาติธรรม เนี่ยอย่างกลุ่มศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ย โอ้กลุ่มศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นประโยชน์มากเลยส่งหนังสือหลวงพ่อเทียนไปให้บ่อยมากหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียน ได้ศึกษาธรรมะจากหนังสือที่ทางกลุ่มศึกษาปฏิบัติธรรม ก็เนี่ยคุณอะไรคุณมนวิภา เป็น ผู้จัดการอยู่ในกลุ่มศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ที่บริหารจัดการ ก็เขียนจดหมายไปคุยกัน จะทำยังไงดีเราอยากปฏิบัติธรรมแต่ปฏิบัติไม่ได้สักอย่างหนึ่ง ทำสมาธิก็ล้มเหลว เจริญสติก็ไม่ได้ เธอก็แนะนำลองเขียนจดหมายไปคุยกับหลวงพ่อคำเขียนดูสิ ถ้าอยากปฏิบัติธรรมแล้วก็เขียนจดหมายไปคุยกับหลวงพ่อคำเขียน หลวงพ่อก็แนะนำนะไม่เป็นไรหรอกคนพิการนะนอนปฏิบัติธรรมก็ได้ <laughs> มามันถูกจริตเลย นอนปฏิบัติธรรม นอนทำความรู้ตัวไปกับการเคลื่อนไหว พลิกมือเล่นๆ <laughs> ให้พลิกมือเล่นนะไม่ได้เอาจริงนะพลิกมือเล่นแล้วก็รู้สึกตัวไปกับการเคลื่อนไหวของมือที่พลิกไปมา มันก็มีทางออกนะ ที่จริงเรา รู้จักวิธีนะ เราเข้าใจนะเรื่องการเจริญสติเนี่ยเข้าใจถึงหลักการมากเลย แต่วิธีการเนี่ยเราไม่เข้าใจ ไม่มีใครเริ่มต้นไม่มีครูบาอาจารย์มันก็ไม่มีความมั่นใจ ก็อยู่ที่บ้านเนี่ย มาอยู่ที่วัดห่างไกลครูบาอาจารย์ มันเริ่มต้นไม่ถูก แต่มีครูอาจารย์แนะนำว่าลองนี่นอนพลิกมือเล่นแล้วรู้สึกตัวนี่ พอเริ่มทำมันก็เริ่มได้ทางนะ เมื่อเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมเราจะไปไหนเนี่ยอยากจะไปไหนเราไปไม่ถูกแต่เราไม่ยอมออกจากบ้านเลย ลองเดินไปหน้าบ้านเลยมันจะหาทางไปได้ ให้เริ่มต้นก้าวแรกเท่านั้นเองก้าวต่อไปแล้วไม่ยาก พอเราเริ่มพลิกมือรู้สึกตัวเนี่ยอ้าวมันมีทางเดินมีทางไปเนี่ยชีวิตมันมีหวังแล้ว ก็อิริยาบถนอนเลย นอน เจริญสติอยู่บนเตียง แต่ไม่ได้หลับนะตรงนี้ต้องสำคัญนะ นอนเจริญสติอยู่บนเตียง สมมติว่าญาติธรรมเนี่ยไปไหนไม่ได้ นอนอยู่บนเตียง ท่านจะเจริญสติอย่างไร บางคนบอกว่ามันทำยาก เพราะมันไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวแต่ทำได้ นอนพลิกมือ จะแนะนำวิธีการให้เลยวิธีของผมเนี่ยมันสาระเรื่องมันสาธารณะใช้ได้กับทุกคน นอนเมื่อเราไปไหนไม่ได้นอนพลิกมือเล่น พลิกมือหงายก็รู้สึกตัว พลิกมือคว่ำก็รู้สึกตัว มันมีการเคลื่อนไหว หลวงพ่อเทียนบอกว่าให้มีการเคลื่อนไหวและมีสติเข้าไปรู้ การพลิกมือเนี่ย มันก็เป็นการเคลื่อนไหวเหมือนกัน นะพลิกมือหงายพลิกมือคว่ำข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ ให้มีสติรู้ ที่การเคลื่อนไหวของมือขยับไปขยับมา ฝึกตรงนี้แหละ แล้วก็พลิกไปนี่มันฝ่ามืออรหันต์นะเนี่ย นะมันก็มีกำลังใจนะโอ้ พลิกมือขวาพลิกมือซ้าย เคลื่อนไหวอยู่ในท่านอน วันละ 6-7 ชั่วโมงนะ ในรูปแบบนะ แต่การพลิกมือเนี่ยวันละ 6-7 ชั่วโมง นะ6 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ถ้าว่างก็นอนพลิกมือไม่ได้หลับตา ไม่ต้องบริกรรม นอนในท่าสบายๆแต่ไม่ได้หลับ พลิกมือ พอถึงเวลากลางคืนเนี่ย มันทำไม่ได้แล้วมันปวดแขนมากเลย นอนไม่ค่อยหลับ ไม่ใช่คิดมาก มันเคลื่อนไหวมือมากจนปวดแขน แขนสองข้างเนี่ยหนักมาก เอามือวางไว้ตรงไหนมันก็ไม่สะดวกมันก็ไม่หลับไว้ตรงนี้มันก็ไม่หลับ วางตรงไหนก็ไม่หลับมันปวดเลยนอนตั้งมือไว้ แล้วก็หลับ ตื่นขึ้นมามือยังตั้งนี่เลย มันหลับได้มันปวดมือ นี่แค่นอนพลิกมือ แล้วต่อมาเนี่ย เราต้อง ดัดแปลงวิธีการปฏิบัติต้องฝึกหัดดัดแปลงนะไม่ใช่ว่าเห็นตรงตามครูบาอาจารย์เสมอไปว่าทุกอย่างดัดแปลง ความดับทุกข์เป็นเรื่องของเราไม่ใช่ครูบาอาจารย์จะดับทุกข์ให้ ต้องแก้ไขรู้ว่าจริตเราเป็นอย่างไร จริตเราเป็นอย่างไรเราต้องฝึกเจออุปสรรคเจอปัญหาฝึกแก้ปัญหาในตัวเราเอง อย่างเรียกพึ่งตนเอง ธรรมะสอนให้พึ่งตนเอง ก็ ดัดแปลงวิธีการปฏิบัติเมื่อมันเคลื่อนไหวมือไม่ได้เอ้ามันยังมีหน้าอยู่ ขาขยับไม่ได้ แขนขยับไม่ไหวก็มีหน้าโอ้หน้าเรามีหลายอย่างที่มันจะเคลื่อนไหวได้ แนวทางการสติแบบเคลื่อนไหวเนี่ย อะไรก็ได้ที่มันเคลื่อนไหวได้ เอาสติเข้าไปรู้สิ ตรงนั้นเป็นการเจริญสติทั้งนั้นเลย เราทำไงดีอ๋อ เรามีตาเนี่ยนะวันวันเรากระพริบตาตั้งหลายครั้งแต่เราไม่เคยรู้ตัวเลย